สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพบกับฝนคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ค่ะ วันนี้จะพาไปพบกับพี่ช่าง พี่ช่างจะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คปรับตั้ง เพื่อลดปัญหาตีนตะขาบหลุดบ่อย จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมช่างบริการนะครับประจำศูนย์คูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คปรับตั้งตีนตะขาบนะครับเพื่อลดปัญหานะครับตีนตะขาบหลุดบ่อย นะครับ เรามาดูจุดแรกนะครับที่มีการตรวจเช็คนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับสกีหรือเหล็กประคองหลังนะครับ ถ้านะครับสกีหรือเหล็กประคองหลังนะครับเกิดการสึกหรอมากเกินไป นะครับ นะครับก็จะส่งผลให้นะครับสกีมีระยะมากนะครับเวลาบีบเลี้ยวหรือบังคับเลี้ยวนะครับจะส่งผลให้ ตีนตะขาบหลุดออกจากล้อนำได้นะครับ ต่อไปครับจุดที่สองนะครับก็จะเป็น เฟืองขับนะครับ ตัวเฟืองขับนะครับทำหน้าที่ขับตีน ตีนตะขาบนะครับ ถ้าเกิดการสึกหรอมากเกินไปนะครับจะส่งผลให้นะครับในร่องของตัวชุดเฟืองขับนะครับมีระยะห่าง นะครับรวมถึงนะครับถ้ามากเกินไปนะครับจะส่งผลให้ตัว ปลายของเฟืองขับนะครับ มาชนกับตัวดูก ของตัวแท็กหรือว่าตีนตะขาบนะครับ ส่งผลให้นะครับอายุการใช้งานของตีนตะขาบลดน้อยลง นะครับ ถ้ามีการสึกหรอมากนะครับแนะนำให้เปลี่ยนออกนะครับ หลังจากนะครับมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่แล้วนะครับก็จะต้องมีการปรับตั้งตีนตะขาบนะครับโดยตามคู่มือมาตรฐานแล้วนะครับจะมีการปรับตั้งโดย นับนะครับปรับตั้งตัวลูกกิ้งลูกที่สี่นะครับนับจากด้านหน้านะครับมาด้านหลังนะครับโดยการปรับตั้งตัวล้อนำนะครับ เพื่อตึงแท็กออกนะครับเสร็จแล้วนะครับให้วัดนะครับ ความสูงของอของลูกกิ้งครับลูกที่สี่นะครับกับตัวพื้น ของตีนตะขาบนะครับให้มีความไม่ให้มีระยะห่างอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า มิล นะครับ สิบถึงสิบห้า มิลนะครับเป็นค่ามาตรฐานที่กำหนดนะครับ เสร็จแล้วก็ มีการตรวจเช็คอื่นๆอีกนะครับเพื่อลดปัญหาตีนตะขาบหลุดในขณะใช้งานนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งหรือว่าความรู้หนึ่งนะครับสำหรับแนะนำให้ลูกค้านะครับในการตรวจเช็คปรับตั้ง ตีนตะขาบนะครับ เพื่อลดปัญหาตีนตะขาบหลุดบ่อยนะครับผม
อยากให้ลูกค้าทุกท่านตรวจเช็คและปรับตั้งก่อนใช้งาน เพื่อลดปัญหาตีนตะขาบหลุดบ่อยนะคะ ลูกค้าที่สนใจตีนตะขาบ ซื้อวันนี้ลดสูงสุด หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อเส้น อะไหล่แท้คูโบต้า คุ้มค่าทนทาน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ